ภายในงานพระครูสมุห์พรเทพ ญาณคุโณท่านประธานสงฆ์นำผู้มีบุญทุกท่านในวัดพระธรรมกายโตเกียว กล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ กล่าวคำถวายภัตตาหาร น้ำปานะ และอธิษฐานจิตก่อนตักบาตร จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์เพื่อสืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธ ภาคสายนะครับทุกท่านกล่าวคำสักการะพระบรมสารีริกธาตุและอธิษฐานจิตบูชาข้าวพระ ก่อนที่คณะท่านเจ้าภาพจะได้ร่วมกันอัญเชิญพานพระบรมธาตุมณีจักรพรรดิและรัตนมณีโชติรสบูชาข้าวพระเสร็จจากนั้นทุกท่านก็หลับตารวมใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 นะครับปฏิบัติธรรมและประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย ภาคบ่ายนะครับก็เป็นการอัญเชิญผ้า ไตรจีวรนะครับเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี โดยทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิตตั้งผังสำเร็จกับผ้าไตรบริวารกฐินธรรมชัย โดยริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐินบริวารนะครับได้ดำเนินไปด้วยความปลื้มปีติใจ โดยท่านประธานเอกครับคือกัลยาณมิตรถนอมสินพิศวรรณและครอบครัว Matsumoto นะครับพร้อมกันนี้ผู้มีบุญก็ปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส จากนั้นกัลยาณมิตรถนอมสินพิศวรรณได้นำกล่าวคำถวายผ้าไตรผ้าป่าบริวารกฐินธรรมชัย พร้อมทั้งได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยเทยธรรมและระเบียบดอกไม้แด่ท่านประธานสงฆ์นอกจากนี้ผู้มีบุญทุกท่านยังได้ร่วมกันกล่าวคำถวายจตุปัจจัยเทยธรรม กล่าวคำอธิษฐานจิต กองบุญสมทบกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด บูชาธรรม 78 ปี หลวงพ่อธรรมชโยด้วยครับ อนุโมทนาบุญนะครับกับผู้มีบุญที่วัดพระธรรมกายโตเกียวประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ ซึ่งก็มีผู้มีบุญได้มาสั่งสมบุญกันอย่างตลอดต่อเนื่อง แล้วก็ทางวัดเองนะครับก็ตั้งอยู่ในจุดที่สามารถสัญจรได้สะดวกนะครับใกล้กับเส้นทางรถไฟ อนุโมทนาบุญนะครับกับผู้มีบุญทุกท่านครับ